สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BarBar Bar อีกเช่นเคยนะครับ อันแน่นอนวันนี้มีค็อกเทลมาฝากคุณผู้ชมหนึ่งตัวนะครับทำตามกันที่บ้านได้เลยฮะ มันเป็นค็อกเทล Popular Mix Drink นะครับทำได้ง่ายมากเลยครับ ใช้ส่วนผสมแค่ สอง อย่างเองนะครับ ชื่อค็อกเทลตัวนี้ก็คือ Greyhound ครับผม เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ต้องบอกว่า Greyhound เราจะใช้ Vodka หรือใช้จินก็ได้นะครับ ถ้าเป็นยุค Prohibition Era เขาจะใช้จินกันนะครับ เพราะช่วงนั้นเขาต้มจินกันเยอะมากเลยครับ มันก็เลยหาง่ายครับ ส่วนผมจะใช้เป็น Vodka นะครับ และตัวที่สองเป็น Grapefruit Juice นะครับ และแก้วเป็นแก้ว long drink นะฮะ ส่วน garnish ก็เป็นมะนาว wedge แบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยใช้ Vodka นะครับ สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ เทแก้วที่เราเติมน้ำแข็งไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ top ด้วย grapefuit juice เลยนะครับ จนเต็มเลยนะครับ สุดท้ายเราก็ใช้ lime wedge นะครับ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยครับ แค่นี้คุณก็จะได้ Greyhound ไปทำที่บ้านแล้วนะครับผม